อดูคังเสิร okay. mm ์ตแล้วดูคอนเสร์ตจบมาครับก็เลยซื้อเสื okay. right uh, <that> <that> okay. <that> ้อน yeah, ี Moon ้มาซื้อที่ไหนซื้อทาง f m ครับอ right. ่าเปี2002ครับแต่อ่าเป็นรุ่นเดยวกันก็ได้ครุ่นยกันก็ได้ดูตามมาตลอดใครมาจากโซนบใครกก มาชาัใหญ่ย่า่วตอมมาตัแกะีบินใช่อไกีอันนี้เหมือนใครมาจากสเคยเจอรับที่ไหนนะสตูสตูหรอใช่ไหมใช่ใช่ใช่เที่ยวกลงเาไป้น่าน้ใส่มาจักมาได้เลยใช่เมื่อปีที่แล้วชื่อไหอ๋อเออ